สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ บอกไม่มีกั๊ก งบเท่าไหร่ เพจดังรีวิวศัลยกรรม อยากสวย เปลี่ยนคนละคน หน้าเป๊ะ ต้องจ่ายเท่าไหร่ คงปฏิเสธไม่ได้เลย เรื่องความสวยความงามที่คู่กับผู้หญิงส่วนใหญ่ ใครๆก็อยากสวยเหมือนไอดอลเกาหลี แต่บางทีพันธุกรรมก็ไม่เข้าใจ แต่สมัยนี้มีวิวัฒนาการที่เรียกว่าการศัลยกรรม สามารถเปลี่ยนสาวเนิร์ดให้กลายเป็นสาวสวยได้ในพริบตา อย่างเมื่อไม่นานมานี้มีภาพไวรัลที่ถูกแชร์สนั่นโลกออนไลน์ กับภาพก่อนและหลังศัลยกรรมของหญิงสาวรายหนึ่ง โดยเพจรีวิวศัลยกรรมชื่อ Beauty in Seoul ได้ลงข้อความว่า เอาภาพก่อนทำ หลังทำ โครงหน้าสามจุด บวกตา จมูก มาฝากค่ะ สวย มีมิติขึ้นมาก ซึ่งในภาพดังกล่าวสาวรายนี้ดูสวยปังขึ้นอย่างกับเป็นคนละคน จนหลายคนบอกว่าอยากเก็บเงินไปทำบ้าง ทว่างานนี้กลับมีคนที่เห็นแล้วสงสัยว่าภาพก่อนและหลังศัลยกรรมดังกล่าว เป็นสาวคนเดียวกันหรือไม่ เพราะดูเปลี่ยนไปมาก ทางเพจได้คอมเมนต์ตอบกลับว่าจะเอาคนอื่นมาลงทำไมคะ คนเดียวกันค่ะ ทำเอาฮือฮาไม่น้อย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ